อนห้าต่อตสองอาเบิงว่าซิลิปินจะเสิร์ฟจังได้ดิปินเสิร์ฟไปเบาๆ ได้ด e ีเลยเด็ดในคะแนนแล้วห้องน้ำขึ yep> ้นมาเป็นสามต่อห้าเนาะแต่ว่าฟิลิปปินส์ยังชีดได้เสิร์ฟอยู่ต้องีต้องีต้องีตัดยอดไปลูกนี้สันยังเปิดคะแนนได้อยู่ กรรมการเอิ้นไปเตือนเลยนะสำหรับไอ้จันเสเล่นไปเตือนเลยเปลี่ยนเสือบเราเราห้องจะได้เสือบบ้างนี้คะแนน4ต่อ1เราห้องได้4แล้วการเสือบนะารเบิ่งว่าอดงชิเสือบไปใส่ เบามาเบาเบาสูงขึ้นสงขึ้นเตะสี่ใต้ลงไปได้ยางสวยงามนะสชืหรับโตเต้ของฟิลิปปินส์ตอนนี้คะแนนสีต่อหก ลาฮอริซีมาดูให้ได้เลยตัดหยาาอ,ดดอดมาเบาๆบอลส้มเตะเรี่ยมบอลส้มเตะลอยเป็นแต้มของฟิลิปปินส์นแต้มของฟิลิปปินส์เนาะ คะแนน4ต่อ7เราโด่งเสิร์ฟดีนะลูกนี้นะเสิร์ฟดีลูกนี้เป็นเหตุเรเขานำขึ้นมาเป็น8ต่อ7เรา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 เด้เราเราเราเอาเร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 ิเราเราเราเรเราราเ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 เรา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 เเราราเราเรา ไปิดเบาๆเดี๋ยวเขาเปิดให้ไอส้สันชมมาแจ่งเขาจะไหนไอ้สันชมมาแจ่งเขาจะไหนถักบอกออกเรียบร้อยลูกเป็นแต้มของเราเป็นแห่เราเอาน้ำขึ้นมาแล้วเนาะตอนนี้สูสีกันขึ้นมาแล้วตอนนี้ลงมาแจ้งอันนีเจ็ดโต๊ะ ิลิปปินส์เจาวเนาะฟิลิปปินส์จะได้เสิร์ฟจังดีจังดีเบิ่งฟิลิปปินส์เสิร์ฟไปห้ามลูกนี่ฟิลิปปินส์เสิร์ฟบห้ามเฮ็ดให้าวเฮาขึ้นมาตีเสมอเนาะ ปินเปลี่ยนโตอีกแล้วเปลี่ยนเอาหน้ารอเอาหน้ายังบุเข้ามาไปเลยเอาแบกผู้ที่มาเปลี่ยนออกไปเมื่อกี้นี่เนาะเบอร์สิบออกเบอร์เจ็ดเข้าฟิลิปปินจะได้เซิร์ฟคะแนนเจ็ดเท่าลูกสุดท้ายของการเซิร์ฟในสุดนี้ของฟิลิปปิน ปีเรพินเสิร์ฟตั่อค่ะลูกนี่เป็นแต้มของเราเฮาตอนนี้แต้มเราเขานำอยู่แต้มหนึ่งเนาะแปดต่อเจ็ดแต่ว่าเราเขายังชิได้เสิร์ฟอยู่เต็มเสียแต่มันา nila คะแนนแปดเจ็ดเราเขาจะได้เสิร์ฟ สิรอ,ออกดูกนี่อาดุงเขาเสิร์ฟออกอีกแล้วคอเนี่ยอน้ตนเนี่นอนเน็เนื่ต่อ หั on, ตนี้มของฟิิปินตอนนี้คะแนนเรา น้ำหลังยูเจมนิงเนาะแบบตอกเก้าแต่ว่าเราเขายังสิได้เสิร์ฟอยู่มาเบิ่งว่าดนเข้เที่กันไหนดูนี่เข้าที่หลอดมาลูกนี่โมมีแผ่วเลยคะแนนึ้นมาแล้วตอนนี้เสมอกันอยู่ที่เก้าตอกเก้าฟิลิปปินชิได้เสิร์ฟเนาะมาเบิ่งมาฟิลิปปินชิเสิร์ฟไปใช่ ฟิลิปปินเคาะไปลูกนี่ของเ,เปิดได้ส้มขึ้นมาเลยเท<อ>่ไหมจะคะเต้ยเ<อ>ต้ไว้จะคะเต้ยวเตะิดบอกลูกนี่เ<อ>ขาามาติดบอกฟิลิปปินเนาะเป็นแต้มของฟิลิปปิน,น แมนจีดิฟินชิปลาวฮาวเก้าเบิ่งว่าลูกนี้ชิปเป็นจังไหมเสือข้าไปไอ้ชันเฮายังเปิดได้อยู่สมขึ้นมาได้อยู่รอถามด้อยู่เบิ่งว่าเบิ่งว่าเตะอัดบ็อกลูกนี้ไอ้ชันเฮาเตะหลังก่อนเลยเนาะลูกนี้เนาะ เตะหลังขอดมาเลยลูกนี่นอาจารย์เตะบ่อค่ะเราขอเวลาน้มไอ้หนุ่ม แล้วเกมกีฬากับมีได้มีเสียแบบมันมีแต่คนฟิลิปปินส์แบบนีแมนคนที่บ่ได้มายืนอยู่จุดนี้ก็น่าจะบ่เข้าใจเนาะทุกคนก็ล้วนแต่อยากได้แต่ถ้าในเมื่อเฮ็ดเต็มที่แล้วมันออกมาเป็นแบบแบบก็ต้องยอมรับมันเนาะมาเบิ่งกันเกมการแข่งขันต่อตอนนี้คะแนนฟิลิปปินส์11 ลรวเฮาเข้าแต่ไม่แต่ไม่ได้เสิร์ฟเสิร์ฟเข้าคะแนน10-8เอาฟิลิปปินสเจ้เสิร์ฟฟิลิปปินเสิร์ฟไปใช้รุ่นใหญ่การทเปิดสมาเลยสสงขึ้นมาเพล่งไปก็ได้โส ลาวเขานำขึ้นมาแล้วเป็นสิบต่อสิบเอ็ดคะแนนสิบต่อสิบเอ็ดเนาะลาวเขาได้สิบฟิลิปปินสิบเอ็ดเช่นอาดงเขาว่าทังไานลุกมีสิเสื้อไปใช่อาดงเสื้อปอขามอีกแล้วลุง ต,ตอนนี้คะแนนลาห้องสิบจะเปปินส์ิบสองปันยอดมาเปยอยู่เนาะเปยอยู่เนาะส่งขึ้นมาส่งขึ้นมา ปีนหนีไปอีกเป็นชิปสามต่อชิปแต่ว่าเราเขายังสิได้เสิร์ฟอยู่เบิ่งว่าอดงเขาสิเสิร์ฟไปใส่อดงฟันยอดข้ามมาปีนสูงขึ้น 14ต่อ10ฟิลิปปินจะได้เสิร์ฟเราเฮาจะได้ล็อกมาเบิ่งว่าเราเฮาจะล็อกได้บ่นน14ต่อ10ลอเข้าไปบ่ครูห้องนดูห้องนดู ฝนบ่อโตเลอยอยู่พี่เนาะเราเอาตีตื้อขึ้นมาแล้ว11ต่อ14มาไปไปดงเปิดได้อดงสุ่มนะคะมง ส่วนฟิลิปปินส์เป็นสี 18. แดงคะแนน15ต่อ11 15ต่อ11เราเาจะได้เสิร์ฟเสิร์ฟความไปอาดุปเปิดได้ลูกนี้สัน,นมาโตเตะหัว เป็น12ต่อ15แม่แล้วเนาะเกมกีฬามีแพ้มีชนะสิ่งสำคัญก็คือให้กำลังใจกันโมเมนต์บูลลี่กันเนาะคะแนน12 15ตัวส่งของน้อยส่งของน้อยบอลเอาได้ดีด้วย ฟิิลปปินส์ขอเวลานอกสัน้นเกมเลยลุง สิบสามต่อสิบห้าแนีนสิบสามต่อสิบห้าเราเขาจะได้เสื้อเสื้อโดยอดงเนาะอดองพอมาบอขาบโอเคห้องแนมนะ เบอร์4แล้วแพ็กตัวเต้ยแพ็กเบอร์4คะแนน13ก็16บิ่งอดุมเสิร์ฟไปใส่เสิร์ฟมาลูกนี้ฟิลิปปินส์ได้อยู่เต้ได้อยู่เต้รอดบอกลงไปลูกนี้เต่ดีลายนาะงสำหรับตัวเต้ของฟิลิปปินส์ สำหรับบานห้าดี่เขาพูดเอาไปอยู่ใส่เอาไม่ได้ไปเนาะอยู่แต่นำกระตอร้อเลยแหละสิได้เบิ้งแต่กระตอร้อเลยเนาะคันทีมเราเขาลงแข่งนัดแต่เขาก็สิได้ไล่ให้เบิ้ง,นะนง,งเนาะบ่ให้พลาดเนาะทุกนัดเลยเขาเบิ้งตอนนี้คะแนนสิบเจ็ดต่อสิบสามิลิปปินเสิร์ฟปันยอดไปด้วนยะเป็นเต้มของฟิลิปิน สำหรับไอ้จอยกบได้ลินเนาะในรายการนี้แต่ว่าเป็นตัวสำรองยังก็่ได้ลงเนาะตอนนี้คะแนน18ต่อ13เสือไปยังได้อยูู่กเปล่าวินดอยู่รเล่าวินน้นงๆอยู่รึเปล่าอนนี้ึล่า เซธมิทแมนฟิลิปปินส์อสอกชนะลาวเซาเอตต่อสิบเก้าและนี่เป็นการแข่งขันในเซตที่สองอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วฟิลิปปินส์นำอยู่สิบเก้าลาวฮอยู่สิบสาม เตะเองล้างขอดลูกนี่ตีหัวเน็ตมาลาทอนเนาะเหตุให้แจมของฟิลิปปินส์ขึ้นแท่นสาวตัวสิบสามคะแนนสิบสามตัวสาวเนาะแจมเดียวฟิลิปปินส์เกม ลงเสิร์ฟขามมาฟิลิปปินส์ยังเผิอดได้ซุ่มไลยฟิลิปลปินส์ยังเผิอดได้ซุ่มไลยโอ้มาจิดบอกแหลกๆแ,แ,แลาะติดหลังแรก <c oughs> เราได้แจมนำขึ้นมาเป็น14ตัวสาว, <c oughs> วเราหอยังได้เสิร์ฟเนาะมามา,มา 14ต่อสาวผ่าลงวาจะไหนผ่าลงเสิร์ฟมาออกจบการแข่งขันในเซตที่สองฟิลิปปินส์เอาชนาละลาวเอาไปด้วยคะแนนสาวเอ็ด14สรุปก็คือฟิลิปปินส์เอาชนาละลาวเอาไปในสองต่อสุนเซตเนาะจบการแข่งขันในแมตช์แรกและอย่าลืมเนาะหนึ่งโมงเขามีแข่งขันอีกนัดหนึ่งค่ะ กาลุณารอถ่า1เนาะหนึ่งโมงเวลาหนึ่งโมงอย่าลืมเด้อหนึ่งโมงเขาสิกลับมาไล่อีกอยาก<ะ>่าลืมเนาะถ่าถ่าถ่าท่าเขามาเบิ่งเนาะแต่นี้เขาก็สิ็จ้จบก่อนพักก่อนเนาะชอบกินข้าวจะกินข้าวจบไปก่อนเนาะ